ไหนล่ะ เอา มานี่หน่อย ทำอะไรอ่ะ กอดหน่อย กอดหน่อยสิ แป๊บเดียว หนูทำอะไรน้องเพชรล่ะ
เพื่อไปถึง
เพชรล่ะเอาอันนี้เพชรตัวนี้ <laughs> น้องพลอยล่ะ พี่พลอยเรียกพี่พลอยมาหาพ่อหน่อย
พี่พลอยมาหาพ่อ
พี่พลอย มัดผมมันจะได้ เรียบร้อยนะครับ
เบอร์เกอร์ พ่อเบอร์เกอร์
ไหนไหนมาพ่อดูหน่อยสิ
พ่อพ่อ เป็นเบอร์เกอร์ล่ะ
เดี๋ยวเรา อุ้ย น้องเพชร
สีม่วง
กะงอนอีหลามางามเถอะ เอายางอีกนึงนะ โอ้สวยมากเลยโอ้เหมือนตะกแตนชลดาเลย
มันก็คือกระแตน
<laughs> เอามาพี่พลอยพี่พ่อมาผมให้ อาบน้ำหรือยังเนี่ย น้องพลอยอาบน้ำหรือยัง
ยัง
ยังเลยอ๋อยัง
อาบน้ำแล้วอ่ะ
แมนบอลหลับ อาบไปพอ
บ่
วันนี้จะกลับห้วยเตยไหมเนี่ยกลับบอปอ
กลับอยู่ครับ ไปเบิ่งเขาพ่อเจ้า
ใส่คนใส่รถใส่รถ
ใส่รถ
ใส่คนกับสีแดง
คนไหนเกี่ยวพ่อปั่นไปปูสาดไว้
ที่
พ่อไปซื้อเขาสูงมาก
ตั้ง
ครับ
ไหนอาชิมหน่อยนะคะ
โอ้โหน้องพลอยสวยมากเลย
ข
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน มัน
ใครจะให้น้องพลอย
น้องเพชรยังไม่ขอบคุณ น้องเพชรยังไม่ขอบคุณพ่อเลย พี่เพชรยังไม่ขอบคุณพ่อเลย ขอบคุณก่อน เอาไม่พาไปเซเว่นนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเคเอา
เอาแบ่งกับพี่บอยด้วย
อันนี้ลูกเอา อร่อยน่าอร่อยไหม น่ากินจังเลย
อร่อยไหม
วันนี้พ่อจะไปอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา บอกน้องพลอยบอกคุณตาคุณยาย คุณตาคุณยาย
ทำคอยคุณยาย
พี่พี่
พี่
มาดู
ปู
ใจเกินร้อย
จริงเลย
ที่อำเภอ
น่าคือ
จักราช
ไป
โคราช
พูด
นะคะ
นะคะ
มาเยอะๆ
ไม่รู้
<laughs> เก่งอย่างไรน้องเพชร
ขอ
พูดสิ น้องเพชร สวัสดีค่ะ
ข้าว
พี่พี่
คือ
แม่แม่
แม
เอาพูดดีๆก่อนเอาออกก่อนสิลูกเอาออกก่อนพูดเสียงชัดๆไงคะพี่พี่
่ แม่
แม่แม่
แม่
มาดู
มาดู
ใจเกินร้อย
คุณร้อย
ที่ บ้านตูม
ปาดุม
อำเภอ
และเพื่อ
จักราช โคราช โคราช โคราชก่อนลูก โคราช เยอะๆนะคะ
โคราช นะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
ผมก็ปัง
กินไหมนี่น้องเพชรเอาไหม
นะคะ พี่ช่วยหาไปไหนอ่ะ
อะไรนะลูก
ทิชชู่นี่ไงคะ
ช่ วย
ทิชชู่ เห็นมาไปจับก่อน เอาทิชชู่มาลองเอามาให้พี่พลอยด้วยลูกให้พี่พลอยด้วยแผ่นหนึ่ง เอาทิชชู่ให้พี่พลอยด้วยแผ่นหนึ่ง เพชร ยี่บึงบึงบึง อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
เนี่ย